สวัสดีครับ พบกับช่องอะไรครับ
เอ็นเลย
NC2 TV นะครับ
นี่ชอปเปอร์มาทำอะไรครับ
วันนี้ป๊าป๊าสั่งของเล่นมาให้ชอปเปอร์นะนี่ เป็นลูกบอลบินได้ นี่เดี๋ยวให้ดู ลูกบอลบินได้นะกล่องบูบี้มาเลย
ใช่ไหม
อ่า มันจะบินได้นะ คือแบบโยนไปแล้วมันจะ
เอาไปให้แม่
มันจะหมุนกลับมาหาตัวเราเองนะ
นี่เปอร์ถือนี่เอาเปอร์ก่อน
นี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันจะบินได้จริงหรือเปล่า อ่ะ มา เดี๋ยวมาเล่นกัน
แม่แกะให้
อ่ะ
โอ้
นี่
เย็นมากเลยอ่ะ
ชอปเปอร์ดู <laughs> เอาเปอร์โยนแล้วโยนโยนโยน
โยนแล้วนะ
โยนนะ
โยนไหม
อ่ะโยนโยนโยนขึ้นสูงสูงโอ้โห ดูสิมันบินได้จริงๆด้วย
อ้าวมันไม่ตก
ว้ายร่วงไปแล้วเอาเก็บก่อนเก็บก่อนหลบหลบหลบก่อนไปหาเก็บก่อน มันร่วงมันร่วง พอตกแล้วมันหยุดหมุนเลยอะเดี๋ยวให้แม่เปิดใหม่อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น ไปนู่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้แม่เปิดใหม่ ให้ลมมันเป่าลงพื้นนะ
เปิดดูนะ
มันไปนู่นแล้ว เอ้า ทำไมมันไม่ <laughs> ทำไมมันไม่วนกลับมาหาตัวล่ะไหนเปิ้ลหยิบมาสิ จริงๆมันมีไฟด้วยนะ ถ้ากลางคืนจะเห็นไฟชัด เอาใหม่ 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 อันนี้เดี๋ยวป๊าโยนมาให้ดูนะ เอ้า <laughs> ทำไม เราโยนผิดด้านไหมเอาเปิ้ลดู ว้าว อ้าวซะงั้น <laughs> เอาเปิ้ลโยนแล้ว โยนมาทางนี้สิแม่โอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยถ่ายไม่ทันเลย เอาลอยไปนู่นแล้ว โอ้โหอ่ะเดี๋ยวทีนี้ลองปล่อยเฉยโอ้โห ไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวมันก็ออกมา
มันถ่านมันอ่อนแล้วนะ ถ่านมันเริ่มอ่อนแล้ว นู่นไปนู่นแล้ว
อ้าวดับ
ไม่ใช่ถ่านหมดแล้วเหรอ ยังไม่ทันมืดเลย เดี๋ยวมืดแล้วเราต้องถ่ายอีกรอบนะได้เห็นไฟมัน <laughs> อ่ะชอปเปอร์ลองโยนสิ
อ่ะเปิ้ล โอ๊ย ไม่ไปเลยเปิ้ลโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยทำไมมันดิ้นงั้นเปอร์ คอยรับนะ โอ้ no <laughs> มันไม่บินแล้วอ่ะสงสัยถ่านมันอ่อน บินแล้ว อะไรเนี่ย <laughs> มันหมดแรงหรือเปล่า
กินไปดีได้
อ่ะ ถ่านใกล้จะ ถ่ายก็ถ่านใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยว ลองดูก่อน
เปิ้ลดู
เอาเปอร์เก็บขึ้นมาเร็ว
หยิบขึ้นมาลูก มา
ถ่านหมดแล้วลูกเดี๋ยวเรากลับไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวตอนมืดค่อยมาลองใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเราพอมันมืดแล้วเราก็มาลองใหม่เพราะจะได้ดูไฟมันด้วยนะ
ผ่านหมดแล้ว
มันมีไฟด้วย ป้าป้าเดี๋ยว เราไปชาร์จแบตกันก่อน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นตอนกลางคืนกันว่ามันจะสวยหรือเปล่านะนี่ แม่เปิดแล้วเปอร์ไปดูสิ เอ้าเข้าไปแล้วไหนชอปเปอร์ลองสิ ไหนเปอร์ถือเปอร์ถืออ่ะ เปอร์ถือถือเปอร์ไม่กล้า <laughs> อ่ะดูดูดูนี่เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนี่ แม่ดอกให้ดูสิเปอร์มาดูตรงนี้ โอ้โห
เออนี่
โอ้โหเปอร์ดูดู ว้าวไหนมันทำอะไรได้มั่ง โหดูแสงสีสิไหนดูสีที่สวยใช่ เห็นไหม มันมีไฟด้วยนะ อ่ะ เหมือนแบตมันเริ่มเบาแล้วนะมัน เหมือนไฟมันมีนิดเดียวเองอะ <laughs> เปอร์ดูเปอร์ ไหนมัน ถ้ามันหมดเร็วมากอะ ให้ชอปเปอร์จับดิชอปเปอร์จับดิ อย่าบอกนะว่าถ่านหมดแล้ว
เปอร์หยิบมา หยิบมา
ไหนเปอร์ดูซิถ่านหมดยัง
เอาให้แม่
ถ่านมันหมดแล้ว อะไรอะชาร์จแบตแป๊บเดียวมาเปิด ถ่านอ่อนอีกแล้ว ถ่านมันหมดเร็วมากเลยนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
กับสิ่งที่ได้
อันนี้ป้าสั่งมานะจาก Shopee นะ ราคาประมาณสองร้อยบาท เออ แต่เราลองเล่นแล้วแหละ แป๊บเดียวถ่านหมดละ
อันนี้จะไฟขึ้น เนี่ย
ถ่านหมดแล้ว โอเคอ่ะ ไม่เป็นไร ถ่านหมดแล้ว มันบินได้แป๊บเดียวนะ
ต้องชาร์จทิ้งไว้สักคืน
มันชาร์จไม่เข้าแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราลองชาร์จดูแล้ว มันชาร์จได้แค่นี้นะ
โอเค
<laughs> เล่นแป๊บเดียวเอง
อ่ะเปอร์ไปอ่ะ เปอร์ไป
เล่นแป๊บเดียวเอง โอเค อ่ะ งั้นเราไปกันดีกว่า บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดอะไร กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ชอปเปอร์ด้วยนะครับ